ส่งงานนะครับผมอันนี้ NPR ร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวเทอร์โบ commonrail นะครับ ตัวนี้ก็ จัดการชุดแทนหม้อพักนะครับเลสสามนิ้วนะครับผม พร้อมหม้อก๋วยเตี๋ยวสิบนิ้วนะครับสามศูนย์สี่แท้อย่างหนานะครับ เนี่ยเติมลวดทุกรอยเชื่อมนะครับ อันนี้สามศูนย์สี่แท้อย่างหนาไร้รอยเชื่อมนะครับหม้อก๋วยเตี๋ยวตัวนี้นะไม่เหลืองนะครับ ก็จะฟังเสียงกันนะ